ตื่นเต้นไหมคะ วันนี้ที่ได้มาดูเก้าดาบภาค2ค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
วันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อพี่ตรงค่ะพี่ตรงภาคหนึ่งเล่นไว้ดีมากเลยค่ะพี่
โอ้โห งั้นเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
แผ่นหลังนี่แหละ ที่ทำให้ผมค้นพบตัวเอง
ถ้าเกิดว่าพี่ไม่บอกหมิงอะหมิงก็คงไม่รู้หรอกว่านี่เป็นหลังพี่
แต่วันนี้ ทุกคนจะได้รู้แล้วนะ ว่านี่คือหลังของใคร
หมิง ทำอะไรเนี่ยฮะ
ก็จะถ่ายรูปชื่อพี่ไง
หมิงแต่ในโรงเขาห้ามใช้มือถือนะ ก่อน
ไม่เป็นไร ผมจ่ายค่าปรับเอง แต่ผมจำชื่อใหม่พี่ไม่ได้อะ เอางี้ถ้า ชื่อขึ้นแล้วบอกผมนะ
เอาจริงเหรอ ไม่มีชื่อพี่อะ
พี่ตรง
Feedback เหรอครับค่อนข้างดีนะครับผมจริงๆต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่ทำให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมาครับเพราะว่าสำหรับภาคแรกเนี่ยรายได้ถล่มทลายมากๆเลยก็
หมิง หมิงไม่ใช่ที่นี่หมิงหมิงใจเย็นก่อน
ภูมิใจมากๆเลยครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยภาคนี้มีความท้าทายมากขึ้น
หมิง หมิง
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆครับผมเพราะว่าฉากบู๊เนี่ย ผมเล่นเองทุกฉากเลยครับ อ้าวหมิง มาสัมภาษณ์ด้วยกันสิ
หมิง ถ้าหมิงไป เรื่องได้รู้ถึงที่บ้านแน่
งั้น มาสัมภาษณ์ผมต่อแล้วกันครับผมเหมือนน้องเขาอาจจะยังไม่พร้อมนะครับงั้นคำถามต่อไปได้เลยนะครับผม
มีฉากไหนที่เป็นฉากท้าทายที่สุดอะคะ
สำหรับฉากท้าทายเหรอครับผมคิดว่า ก็คงเป็นฉากตอนที่ต้องลุยไฟครับ
หมิง
พี่ตรงมันกล้าทำแบบนี้ได้ไงวะ ทั้งที่พี่มันยังต้องพึ่งพาผมอยู่แท้ๆเลยอะ
ฮัลโหล
นี่พี่เอาคืนผมเพราะว่าผมไม่ยอมให้พี่ยืมเงินใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนสิหมิงใจเย็นนะอันนี้เนี่ยพี่ไม่เกี่ยวเลย ถ้าจะโทษเนี่ยต้องไปโทษที่บริษัทของโจเขาที่เอาเครดิตออกเพราะว่าอยากจะโปรโมทหนัง
แต่พี่จะไม่ยอมก็ได้นี่ ใช่ปะ
ก็ใช่หมิงก็รู้ว่าพี่เป็นเจ้าของหนังเรื่องนี้ พี่สามารถเอาชื่อใครกลับมาก็ได้ ถ้าพี่อยากทำ
พี่ต้องการอะไรกันแน่วะ พี่บอกผมมาดิ
พี่ก็แค่อยากจะให้หมิงรู้ว่า ใครกันแน่ ที่เป็นครอบครัวของหมิง ใครคือคนที่หมิงควรจะแคร์
พี่ตรง
หมิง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 พอแล้ว
ไอ้
พอแล้ว พอแล้วหมิง
ได้ พี่อยากคุยเรื่องเงินกับผมใช่ไหม แต่พี่ต้องขอโทษพี่โจต่อหน้าผม
นี่หมิงรอพี่เล่นปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ พี่อยากได้มากนักไม่ใช่หรอเงินอ่ะ เจอกันพรุ่งนี้ที่ออฟฟิศพี่
iQIYI.